หวานมาก หวานมาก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 แล้วเนื้อเนียนมากแบบ คือพี่ต่ออะเกลียดช็อกโกแลตอะพี่ต่อกินสิ่งนี้พี่ต่อคงตาย สวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกกลับมาแล้วค่ะ และวันนี้ก็ยังอยู่กันที่สิงคโปร์ค่ะ ซึ่งวันนี้จะพาไปกินอะไรคะพี่ต่อคะวันนี้ด้วยอากาศอันที่ร้อนแต่จริงๆมันก็เย็นกว่าไทยนิดหน่อย แต่ว่ามันก็ยังร้อนอยู่ฉันก็เลยจะชักชวนทุกคนไปกินไอติมที่สิงคโปร์กันค่ะ เพราะว่าที่สิงคโปร์ตอนนี้เป็นช่วงบูมของไอศครีมเหมือนกัน ก็คือมีไอติมให้เลือกกินหลายร้าน มีทั้ง handcraft แล้วก็ homemade ต่างๆนานาเลือกกินได้ วันนี้เราจะพาไปกินร้านไหนกันบ้าง ไปติดตามกันได้เลยค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะจะพาไปกินร้านแรกที่น้องคนหนึ่งที่เคยถูกคัดเลือกให้ไปทีมกินแหลกด้วยกันที่แม่จารเป็นคนแนะนำมาเหมือนเขาอยู่ที่สิงคโปร์แล้วตอนนั้นไปกินก็ติดใจมาก แล้วตอนนี้ค่ะร้านนั้นคือดังมากที่นี่แล้วน้องช่างเก่งกาจเป็นผู้รู้มาก่อนการนั่นก็คือร้าน Apiary ค่ะไปจะถึงร้านแล้วค่ะ ไปดูกันเลยว่ามีอะไรให้เรากินบ้าง ตามมาค่ะพี่ต่อ หนูหมุนกล้องเร็วกว่าตัว และตอนนี้ค่ะไอติมเราสั่งแบบ3สกู๊ปหรือ triple ก็ประมาณ 11 กว่า แล้วก็บวกที่เป็นพรีเมียมหน่อย แต่รสชาติราคาไม่เท่ากัน ถ้าเป็นพรีเมียมเขาก็จะบวกบวกบวกเท่าไหร่เข้าไปเขาจะเขียนข้างล่างอะไรก็คำนวณราคากันเอาได้ค่ะบิ๊มสั่งมา 3รสมีพิสตาชิโอที่เป็นพรีเมียม แล้วก็มี caramelized สตรอเบอรี่ที่พี่ต่ออยากกิน แล้วก็มี Secret Blend Tea เป็นรสชาที่เขาบอกเขา blend tea เอง แต่ว่าเป็นความลับไม่บอกว่าชาอะไรบ้าง ซึ่งพอฉันเลือกตัวชาพี่ข้างล่างเขาบอกว่า good choice แบบ yeah I know <laughs> ต่อมาขอชิมพิสตาชิโอก่อนลูกรักตลอดกาลค่ะมา Apiary เนาะเนื้อจะมีความหนืดกลางๆ ไม่หนืดมากเวนชี่หนืดกว่า อ่ะชิม อันนี้คือรู้สึกว่าหวานจังแต่ใดๆคือกลิ่นพิสตาชิโอคือแบบมี10ให้10กลิ่นพิสตาชิโอไปสุดมากทุกคนแบบหอมมากแต่ texture เขาก็จะเนียนๆนะไม่ได้มีเม็ดพิสตาชิโออะไรผสม แล้วก็มัน creamy อร่อยเลย ต่อมาที่ Secret Blend Tea อยู่ล่างสุด อยากเดาเลยว่าใส่อะไรบ้าง มีบางกลิ่นที่ชัดอยู่ มี rose แก้ห้วยหน่อยไหม ไม่รู้มันประมาณอย่างเงี้ย กลิ่นเป็นชาชา มีความกุหลาบหน่อย แล้วก็คิดเองว่ามีเก๊กฮวยหน่อย ไม่แน่ใจนะ แล้วก็เป็นชาแหละ แล้วรสชาติก็เป็นหวานกลาง คือร้านเนี้ยหวานอยู่ เราคนกินหวานน้อยก็รู้สึกว่าหวานอยู่ค่ะ แต่ว่าเนื้อเนียนทุกอัน หนืดด้วยกำลังดี
เฮ้ยเราอยากกิน tea อะต่อสู้กับกลิ่นหน่อย หืมคือมันไม่ได้ซับซ้อนขนาดวงการแต่ว่ากินแล้วมันได้กลิ่นว่าความเป็นชาแหละแต่ว่ามันก็มีความแบบหลายกลิ่นมากๆในจมูกอะมันพิเศษดีนะถ้าเกิดคนชอบกินอะไรแบบแฟนซีหน่อยรู้สึกว่าเอ้ยเป็นไอติมที่แบบ อยากจะแบบสร้างความแฟนซีให้ชีวิตเราว่า blend tea อร่อยค่ะ
ต่อมาสตรอเบอรี่ caramelize สตรอเบอรี่แบบไม่ใช่นมสตรอเบอรี่อ่ะสตรอเบอรี่จริงๆกลิ่นสตรอเบอรี่ขึ้นกลิ่นเนยๆอ่ะนิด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 อ่ะแต่มันทำให้สตรอเบอรี่อ่ะไม่เปรี้ยวโดดแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่เปรี้ยวไม่หวานอย่างเดียวมันจะมีกลิ่นแบบมันๆเหรอกลิ่นหอมๆมันๆหน่อยอ่ะซึ่งคิดไม่รู้ไม่แน่ใจว่าใช่กลิ่น caramelize ไหมแต่ว่าเป็นกลิ่นแบบนั้นอ่ะ อร่อยดีค่ะทุกคนคะชอบที่แบบที่มันไม่สตรอเบอรี่อย่างเดียวมีอีกกลิ่นนึงนิดนึงอ่ะนัวๆไปด้วยกันแต่มันเข้ากันมากแบบแยกไม่ได้ออกขนาดนั้นหรอกแต่ต้องพิจารณาหน่อย ใดๆก็คือสายกินหวานปกติเธอควรมาตามร้านนี้เขาอร่อยจริงๆรสเขาแบบไม่ทั่วไปรสเขาดีค่ะมาตามได้จ้าแนะนำค่ะ
มันมีกลิ่นพิเศษที่มันไม่ใช่สตรอเบอรี่อย่างเดียวอะกลิ่นคำแรกมันเป็นสตรอเบอรี่แล้วพอหลังจากนั้นมัน เป็นกลิ่นประหลาดนิดไม่มันไม่ใช่ประหลาดไม่ดีนะมันเป็นกลิ่นที่ดีแต่ว่ามันเป็นกลิ่นที่เราไม่รู้สึกว่ามันจะเจอในไอศครีมสตรอเบอรี่อะซึ่งมันแบบเอ้ยประหลาดที่ดีอร่อยเราว่ามันเป็นหวานแบบไอศครีมทั่วไปธรรมดาที่มันควรจะหวานอะนะถ้าตีใน base พี่บิมก็คิดว่าหวานมากแหละแต่ว่าเราว่าอันเนี้ยหวานปกติของคนกินไอติมอร่อยค่ะ
แต่ตอนนี้ค่ะไอติมหลายเจ้ายังรอเราอยู่เดี๋ยวไปต่อค่ะแล้วเราก็มาถึงอีกร้านไอติมค่ะที่อยากมามากๆมากๆในทริปนี้นั่นคือ Birds of Paradise ค่ะเป็นร้านที่ได้มิชลินก็อยากจะชิมว่ามันยังไงเข้าไปข้างในกันดีกว่า มาค่ะมาค่ะขอชิมไอติมมิชลินค่ะสั่งเป็นแพร เป็นรสแพรแต่ว่ามีความเผ็ดของเครื่องเทศ something แต่ว่าหวานเนื้อเนียนก็จริงแต่ว่านะไม่ค่อยเหนียวเขาจะเป็นความเนื้อเนียนแบบฟูๆเนื้อมีความฟูๆแต่ว่าไม่เนื้อละเอียดมากแล้วก็ข้างในมันจะมีเม็ดๆของแบบเครื่องที่เขาใส่ไปมันกรุบๆๆอยู่น่าจะเป็นเนื้อแพรป่ะ แล้วเผ็ดนิดนึงกลิ่นความแบบ cinnamon เหรอ ไม่แน่ใจนิดนึงอะแต่ว่า creamy เลยนะคะทุกคนคะอร่อยค่ะต่อมาที่พิสตาชิโอมีความเนื้อฟู นุ่มอะแล้วก็เบา
มันฟังดูเป็นวิปครีมนิดนึง
feeling เหมือน พิสตาชิโออร่อยนะหอมเลยอะพี่ตอมมีความ roasted นะแบบเหมือนพิสตาชิโออบนิดนึงอะกลิ่นมีความเค็มๆหน่อยแต่ว่าไม่เค็มนะเนื้อเป็นแบบรสชาติเป็นหวานเค็มอ่อนๆๆๆมากๆอยู่ค่ะแต่เนื้อเนียนเลย creamy เลยอะฉันว่าไอติมสิงคโปร์ทุกเจ้ามีพิสตาชิโอจริงๆนี่คือไปกินมาหลายเจ้าแล้วประมาณ5ป่ะ มีพิสตาชิโอทุกเจ้าน่าจะเป็นดังที่พิสตาชิโอเหมือนกันแล้วก็พิสตาชิโอที่นี่ดีจริงๆค่ะทุกคนคะถ้าใครชอบพิสตาชิโอมาลองได้แต่ว่าต้องเป็นคนที่กินหวานได้ระดับหนึ่งอร่อยแน่นอนค่ะ
เนื้อมันไม่ thick อะแล้วมันก็กินได้เรื่อยๆกลิ่นแบบ roasted มันหอมมาก แต่หวานก็คือหวานของหวานหวานแบบของหวานนะคะกลิ่นที่ขึ้นมาในจมูกมันพิเศษมากเลยอะมันไม่ใช่กลิ่นผลไม้ธรรมดา มันมีกลิ่น something ที่ทำให้รู้สึกว่าแบบเอ้ยคำนี้มันละมุนอะมันทำให้รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ได้กินแพรธรรมดานะ เพราะว่าปกติถ้าเป็นแพรมันจะเป็นซอเบต์ไหมไม่ค่อยได้กินแพรที่เป็นแบบ milky อะแต่พออันนี้มันเป็น milky แล้วก็กลิ่นแพรก็ขึ้น แล้วก็พอกินลงไปเสร็จแล้วอะมันก็มีกลิ่น spice ขึ้นมาด้วยอะแล้วรู้สึกว่าแบบ อันนี้ดูมีมิติดีอะจังหวะแรกคือรู้สึกว่าไม่ต้องงงแน่ๆเลยอะทำไมฉันงงตลอดเลย แต่ว่าอันนี้อร่อยจริงๆค่ะ
เพื่อนแอบไปสั่งไปอีกลูกหนึ่งเพื่อนบอกว่าขอสักนิดสั่งอะไรนะ rose peach ใช่ไหมคะ
Rose peach sherbet จ้ะแม่
rose peach sherbet ด้วยอะค่ะมาค่ะ อุ้ย อร่อยเหมือนคนตัก อร่อย ลิ้นหอม rose มากกุหลาบอะกุหลาบแบบกุหลาบเป็นกุหลาบแบบฝรั่งเป็นฝรั่งเศสมานิดนึงมีความคล้ายๆแบบกลิ่นกุหลาบแดงๆเลยรู้สึกถึง feel นั้นแล้วก็เปรี้ยวอมหวานใสๆแต่เนื้อเขาจริงๆเขาตีเนื้อฟูมากอย่างตัวเชอร์เบตก็คือฟูขึ้นมาเลยแล้วก็แบบ light ดีพีชก็คือจะสำหรับเรามันมาทีหลังจากตัวกุหลาบแต่อร่อยเลยซอเบตก็ดีทำยังไงดีอยากกิน sea salt โฮจิชะมากนี่เราเหลือพี่ต๋องตอนแรกพอมันกินหลายร้านก็แบบยังไงดียังไงดีเดี๋ยวตอนนี้ค่ะกินเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูร้านต่อไปว่าจะกินร้านอะไรค่ะ Let's go และร้านถัดไปค่ะเป็นไอติม plant based ที่อยู่ที่ตึกพารากอนอยู่ที่ B1 ไปค่ะลงไปกินกันนี่เห็นมาแค่รูปว่ารูปมันน่ากินมากๆๆๆๆก็เลยขอลองหน่อยว่าเด็ดขนาดไหน Let's go ค่ะถั่วต้องดีแน่ๆเลยเพราะมันในถั่วเยอะถึงแล้วค่ะร้าน Kind Kones เราสั่งไปช็อกโกแลตคีโตค่ะทุกคนกับ passion fruit เพราะ passion fruit ดูน่ากินมากและช็อกโกแลตคีโตก็ดูเจ้มจนมากๆทุกคนนี่คือซอเบต์นะคะนึกถึงกาดโกโก้เลยกาดโกโก้ก็มีซอเบต์ ต่อ กราบ คือพี่ต่อเกลียดช็อกโกแลตอะพี่ต่อกินสิ่งนี้พี่ต่อต้องตาย <laughs> เพราะมันช็อกโกแลตแบบ super duper ช็อกโกแลตอย่างเงี้ยแบบเข้มข้นมากๆๆๆๆมันไม่มีความนมๆแต่มันจะมีความเข้มข้นแล้วก็ใสหน่อยๆแล้วก็ขมหน่อยๆหวานกลางไม่หวานน้อยหวานกลางๆแต่คือเข้มข้นแบบมีสุดให้สุดอย่างเงี้ยมี10คือ10อย่างเงี้ยเข้มข้นแบบแต่ก็แบบ <laughs> เข้มข้นมากไปมากอย่างเงี้ยคนชอบช็อกโกแลตต้องชอบมากค่ะต่อมา passion fruit passion fruit ค่ะ passion fruit คือ passion fruit ตะโกนอะแบบ passion fruit อย่างเงี้ย <laughs> คือมันแบบมันหวานมากๆมากๆเลย passion fruit อะหวานโหดมากแต่ว่าเนื้อเหมือนกับน้ำ passion fruit ปั่นคือทั้งมวลทั้งมวลเป็น passion fruit เต็มปากแล้วก็แบบมีความแบบเนื้อฟูๆแบบซอเบต์แบบปั่นละเอียดแหละแต่ passion fruit เขาอะคือสับปะรดเนาะเขาใส่ไปทั้งลูกแหละเม็ดมันก็จะกรุบๆหน่อยแต่คือแบบตะโกนอะใครชอบ passion fruit น่าจะชอบแล้วเป็นรสหวานเปรี้ยวอ่อนๆอยู่แต่ว่าหวานหวานก็สดชื่นดีแต่ว่าเราว่าหวานไปหน่อยสำหรับเราใดๆคือเรารู้สึกว่าเขาทำถึงรสชาติของ ingredient มากๆทั้งสองอย่างเลยเราคิดว่าตัวอื่นน่าจะเหมือนกันเพราะว่าดูจาก texture ดูจากอะไรก็ดูแบบเข้มข้นมากๆก็ถ้าใครเป็นสายวีแกน แล้วก็ใครเป็นสาย plant-based มาลองร้านนี้ได้ค่ะอร่อยดีอยู่ที่พารากอนค่ะตอนนี้ไปต่อค่ะ ทุกคนแล้วเราก็เดินผ่านแถวซัมเมอร์เซ็ตก็เจอไอติมแบรนด์ Vanda ที่ต่อเรียกว่า Vanda ก็ทุกคนมันก้อนใหญ่มากแล้วมันก็ราคาดีขอลองชิมหน่อย
สั่งอะไรบ้าง
สั่งพิสตาชิโอกับสั่งเก๊กฮวยโกจิเบอรี่ประเด็นคือแอบไปดูแล้วเขามีแบบเซนชามีอูหลงแล้วก็ว่าน่ากินมากแต่ว่าวันนี้ก็ได้แค่2ก่อนแล้วกันนะเอาเก๊กฮวยก่อนเลยมา หวานมากหวานมาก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 แต่เก๊กฮวยคือเก๊กฮวยมากนะเก๊กฮวยแบบเก๊กฮวย <laughs> หอมเก๊กฮวยเลยแล้วในโกจิเบอรี่ก็เคี้ยวๆได้แบบกรุบๆดี milk มันเป็น milk ที่ ไม่โขดมากนักอะเราว่า milk กินได้เรื่อยๆไม่เลี่ยนไปเลยด้วยดีแต่แค่ว่าหวานมากๆมากๆอยู่แล้วโกจิเบอรี่ก็ให้เยอะมากดีภาษาไทยเราเรียกว่าเก๋ากี้ใช่ไหมใช่แล้วเนื้อไอติมก็ปั่นมาดีใช้ได้แบบเหนียวกำลังกลางอะ ต่อมาพิสตาชิโอทุกคนสิงคโปร์คือดินแดนแห่งพิสตาชิโอของฉันมีหลายเจ้ามากฉันชอบมาก ทำได้ดีหอมพิสตาชิโอเลยหอมเลยอะหอมพิสตาชิโอแบบหอมให้ร้านทำกลิ่นหอมมากเลยนะแล้วดูเป็นกลิ่นธรรมชาติด้วยไม่ได้สังเคราะห์หรือเขาแบรนด์เขาเขียนว่า Vanda Craft Nature หรือเปล่าก็เลยมีกลิ่นแบบ ingredient ที่ชัดเจนค่ะแต่เขามันกลางๆนะคือใครชอบมันมากอาจจะไม่ใช่ที่นี่แต่ว่าก็มันอยู่ใช้ได้อะ ชอบหอมค่ะตอนนี้ไปต่อค่ะและสถานีต่อไปที่เราจะมากินไอติมกันค่ะก็คือสถานี Clarke Quay ซึ่งมั่นใจเลยอะว่าคนไทยต้องเคยอ่านคำนี้ผิดมาหลายคนเพราะนี่ก็เคยเหมือนกันแล้วตอนออกเสียงมาจะออกเป็นแบบเคยไปสถานีคลาร์กอย่างงี้ไหมคือไม่กล้าออกชัดๆเหมือนกันฉันมั่นใจต้องมีคนเป็นแบบฉันแน่นอนมันว่า Clarke Quay ค่ะทุกคนใช่ไหมพี่ต่อ และตอนนี้นะคะร้านไอติมจะอยู่ในซอยที่เรียกว่าซอย When I was young I listened to the radio คนที่รู้จักเพลงนี้ก็คือรุ่นเดียวกันค่ะ Carpenter ค่ะทุกคนและตอนนี้ค่ะก็ถึงร้านไอติมหนึ่งร้านชื่อว่าอ่านเสียงไม่เคยถูกเลย
Dopa Dopa
ใช่ป่ะ Dopa Dopa ป่ะหรือดูป้าดูป้าไม่รู้เหมือนกันแต่เป็นร้านที่เห็นครั้งแรกแล้วเห็น texture มาในภาพรู้สึกว่าแบบมันต้องดีมันดูหนืดมากๆดูคล้ายเวนชี่แล้วเพื่อนสิงคโปร์ก็บอกว่าเอ้ยร้านนี้อร่อยจริงๆให้เรามากิน เข้าไปกันดูเลยค่ะว่าอร่อยจริงไหมเขาบอกว่าพิสตาชิโอดีมาก โดป้าค่ะขอกินตัวพีชก่อนซอเบพีชค่ะทุกคนคะ ดีมากมากมากไม่หรอกเนื้อไอซอเบพีชเนียนรสชาติเป็นหวานอย่างเดียวไม่เปรี้ยวแล้วก็กลิ่นแบบมีความเป็นพีชแบบ white peach อะพีชขาวเลยอะเป็นกลิ่นอย่างนั้นเลยเว้ยแล้วเนื้อเนียนมากแบบมากเป็นซอเบที่เนื้อเนียนมากเนียนจนเหมือนแบบน้ำพีชปั่นอะ อร่อยอร่อยเลยหอมพีชแบบ
Pretty girl you like peaches ลูกชายค่ะ ป่วยอ่ะแม่ มันก็มีกลิ่นพีชแบบปลายๆแต่เราว่ามันเหมือนเซียงจามากกว่า แต่เนื้อมันเนียนมากเลยนะ แล้วก็ใสๆ กินเรื่อยๆซอเบตอ่ะ ก็หวานปกตินะ แบบไม่รู้สึกว่าแบบโอ๊ยกินไม่ไหวอะไรเงี้ยนี่คือกินได้เรื่อยๆสำหรับเรา สายแบบกินหวานกลางๆ
ต่อมาพิสตาชิโอหอมมากแค่ดมมันคือพีชอยู่เป็นกลิ่นพิสตาชิโออบค่ะ นี่ก็พีคกลิ่นพิสตาชิโอคือฟุ้งแบบคุ้งมากหอมมากๆมากๆมากๆแล้วมันมีแบบเม็ดของพิสตาชิโอเหมือนเขาไปปั่นใช่ป่ะแต่มันยังมีเม็ดอยู่นิดหน่อยอ่ะมันก็คือลอยอยู่ในปากเลยอ่ะหอมแต่มันเป็นกลิ่นพิสตาชิโออบนะทุกคนถ้าเกิดใครชอบแบบไม่อบอาจจะไม่ใช่ทางแต่ว่าบิมชอบอบเหมือนกันบิมก็รู้สึกว่าแบบกลิ่นมันฟุ้งดีจังแล้วเนื้อหน้าตาเหมือนจะสากแต่ไม่เนื้อน้องเนียนมากจริงมากแบบมากแล้วก็ฟูด้วยเป็นเจลาโต้ที่ฟูดีอร่อยอร่อยเลยชอบแต่ถามว่าหวานน้อยไหมไม่หวานน้อยหวานธรรมดาแต่น้อยกว่า Apiary อะแต่อร่อยไหมอร่อยเลยทุกคนอยากให้มาตำจริงๆ Dopa คือเด็ด
พิตาชิโอค่ะ นี่มัน peanut butter ป่ะ นี่คือมันแบบโคตรถั่ว คือมันก็มีกลิ่นพิตาชิโอแต่ว่าพอกินลงไปแล้วอะมันคือมัน remind ถึง peanut butter ที่มัน thick ๆหน่อยอะแบบนั้นเลยอะเราว่าอันนี้หวาน อร่อยค่ะ
และไอติมร้านสุดท้ายค่ะ ที่จะขอลองกินก็คือ Merely Ice Cream ค่ะ เป็นไอติมที่โด่งดังช่วงนี้ ขอมาลองหน่อย เดินทั้งวันวันนี้ร้อนมาก ก็ต้องเติมน้ำตาลให้เลือดหน่อยทุกคน ซึ่งเราสั่งรสเบียร์มาลองกิน มีแอลกอฮอล์นิดหน่อย กลิ่นคือเบียร์ แต่รสชาติเบาเบียร์ปกติมันจะมีความขมนิดนึงถูกป่ะ อันนี้เป็นแค่กลิ่นเบียร์แล้วความหวานๆฟูๆของเนื้อไอติมเท่านั้นแหละ แล้วก็ข้นกลางๆไม่ได้ข้นมาก แต่เบียร์เลยนะ เบียร์แบบเบียร์เขาบอกแล้วมีแอลกอฮอล์จริง เพราะว่ากลิ่นมันแบบโอ้ เบียร์จ้ะรสเบียร์หวานหวานกลางเราว่า แล้วก็ไม่ถั่วนิดหน่อยอร่อยดี หวานกลางค่อนไปทางน้อยไหมใกล้ๆ Birds of Paradise ฉันว่าความหวานอะรับได้รสนี้นะ แล้วก็ไม่นมจนเกินไปสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบนมมากๆๆๆก็น่าจะชอบตัวนี้มันมีความ light หน่อยแต่ก็ไม่ light มาก creamy กำลังดี เนื้อฟูอร่อยเลย ต่อมาพิสตาชิโอค่ะ ชอบที่มันเป็นเนื้อไม่เหนียวมากเนื้อฟูแล้วก็ไม่ได้หวานมากๆๆๆๆขนาดนั้นอะคือหวานที่รับได้แล้วก็แบบมีพิสตาชิโอเป็นเม็ดเค็มๆอยู่ในข้างในตรงกลางอะแล้วก็ cut ใหญ่มากแบบดูป้ามันจะ cut ครึ่งหนึ่งบ้างนี่เหมือนแบบครึ่งเม็ดเลยอะอร่อยดีทำให้มันความเค็มมันชัดขึ้นมานิดนึง ดีเรื่องหวานน้อยไหมหวานน้อยอยู่นะกลิ่นพิสตาชิโอก็หอมค่ะเป็นกลิ่นพิสตาชิโอที่แบบไม่ได้ roast เป็นกลิ่นพิสตาชิโอเลย อร่อย อ่ะตอนนี้กินมาสุดท้ายแล้วมีคำถามอะไรคะจากทางบ้าน
นี่ร้านสุดท้าย คำถามจากทางบ้านก็คือพี่สั่งพิตาชิโอทุกร้านเลย ร้านไหนอร่อยสุด
ชอบที่สุดในพิสตาชิโอทุกร้านเหรอร้านนี้ไม่เป็นคือมันหวานรับได้สุดไม่มันหวานแบบหวานโอ้ไม่แต่ดูบ้าก็ชอบดูบ้าก็เอาพิสตาชิโอที่อร่อยมากเหมือนกันเพราะว่าก็หวานกลางอะหวานแบบยังกินไหวอะแต่ว่าร้านอื่นบางทีมันหวานแบบหวาน Apiary อะคือแต่ก่อนชอบ Apiary มากแต่ก่อนอาจจะกินหวานได้มากกว่านี้มั้งหลังๆคือเหมือนพอลดหวานแล้วมันแบบเรากินหวานมากไม่ไหวแล้วอะ Apiary คือรู้สึกว่าแสบคอไปหน่อยแต่ต้องบอกเลยนะว่าทุกร้านที่กินมาพิสตาชิโออร่อยทุกแบบเลยอร่อยทุกคนเลยจริงๆแค่ว่าหวานมากหวานน้อยหรือว่าแบบเขาเรียกว่ามี texture แบบไหนต่างๆกันขึ้นอยู่กับ texture ที่ตัวเองชอบเลยค่ะทุกคนเลือกได้แต่ว่าใดๆคือสิงคโปร์พิสตาชิโออร่อยจริงเขาเข้มข้นก็เลยแบบอยากจะแนะนำให้มาสิงคโปร์ไปกินไอติมกันค่ะช่วงนี้บูมมากค่ะมีให้เลือกเยอะมากคือรู้สึกว่าพอเมนูไหนที่มันบูมอะ คนทำแข่งกันเยอะเราจะได้กินของที่มันดีมากๆเพราะทุกคนต้องแข่งกันทำของคุณภาพถูกปะก็รู้สึกว่าประทับใจค่ะประทับใจมากินกันได้ค่ะทุกคนค่ะพี่ต่อบอกว่าเขายกมือขอพูดค่ะ
ไม่อยากขายสองร้านในใจเหมือนกันคือพอถามพี่บิมว่าแบบชอบร้านไหนก็เลยอยากจะขายบ้างคือชอบ Dopa กับ Birds Paradise เพราะว่าเราว่าอย่าง Birds Paradise เราว่ามันแบบรสชาติมันมีความแปลกสำหรับเราอ่ะมันแบบมันไม่ใช่แค่แบบรสใดรสหนึ่งแต่ว่ามันจะมีอย่างอื่นเสริมขึ้นมาด้วยมันทำให้มันดูแบบน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยพอกินเราก็มันเอ้ยแปลกดีนะบางอันมันคือไม่คิดว่ามันจะเข้ากันได้แต่มันก็เข้ากันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สองร้านเนี้ยที่ pick up ที่เรารู้สึกว่าเราชอบเรารู้สึกว่ามันมีซอเบต์ด้วยก็คือบางวันเราก็อยากกินที่มันแบบโนแบบ milky แหละบางวันเราก็อยากกินซอเบต์แหละก็รู้สึกว่ามันก็ตอบโจทย์ดีทั้งสองร้านนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้อง Birds Paradise เป็นอย่างที่พี่ต่อพูดค่ะน้อง Birds Paradise มีความ complex มากๆจริงๆคือ matching คู่ได้ดีอย่างแบบบางตัวที่แบบไม่คิดว่าจะเข้ากันได้ก็เข้ากันค่ะคือสมมงนางให้นางในมิชลินเข้าใจได้เพราะว่าแบบมันมีความ mix and match ที่เก่งจริงๆในตัวเชฟแต่ว่าอย่าง Dopa ฉันรู้สึกว่าเขาเก่งด้าน creamy มากๆจริงๆคือเขาทำเนื้อไอติมได้เหนียวมีความเป็นแบบเจลาโต้จริงๆอย่างร้านอื่นเนี่ยเจลาโต้มันไม่ค่อยเหนียวหรอกป่ะแต่อาจจะเน้นไปทางที่เนื้อฟูเนื้อนุ่ม Birds Paradise ก็คือเนื้อฟูเนื้อนุ่มเหมือนกันอย่างร้าน Merely ก็คือเนื้อแบบฟูกลางแต่ว่ามีความมันไม่ซอเบต์แต่ละเจ้ามี character ที่ไม่ค่อยเหมือนกันก็เลยคิดว่าก็มาตามที่ตัวเองอยากกินอะเพราะตัวละคนชอบไอติมไม่เหมือนกันอยู่แล้วเราเคยรีวิวไอติมไปแล้วรู้สึกว่ารู้เลยว่าลูกเพจแต่ละคนคือกินไอติมมีหลายสไตล์มากๆอย่างบางคนก็คือชอบ plant-based plant-based ที่นี่ก็จะเป็น Kind Kones อะไรเงี้ยก็ลองมากินได้รสชาติเข้มข้นจริงๆค่ะอย่าง Kind Kones เขาก็จะมีการ matching รสชาติที่ค่อนข้างแปลกเหมือนกันอะที่เราหาไม่ได้ที่เมืองไทยเราก็เลยคิดว่าถ้าเป็นสายแบบวีแกนก็มาลองร้าน Kind Kones ได้ก็เยอะแยะมากมายทุกคนตอนนี้ไอติมไม่ได้มีแค่ร้านที่บิมรีวิวนะแถวโรงแรมมีประมาณ 2-3 ร้านคือเยอะมากๆแบบเยอะแบบเยอะเยอะกว่าเมืองไทยเยอะมากคือว่าเมืองไทยเยอะแล้วมาที่นี่คือแบบ oh my god นี่มันเยอะมากๆมากๆก็คือใครมีร้านไหนที่แบบในดวงใจก็คอมเมนต์ข้างล่างได้ค่ะเผื่อมารอบหน้าจะมาตามกินนะคะแต่วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนค่ะขอไปนอนง่วงมากต้องไปละบ๊ายบายค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะสวัสดีค่ะ มาซิพ่อค้าสาขานี้หล่อมากมากแบบมากเกาหลีเกาหลีหน่อยๆอะไรใดรีวิวไอติมต่อไอติมคือตึกที่นี่มันน่ารักมากทุกคนแล้วก็ถ่ายรูปเล่นได้ แล้วก็มันคนมันไม่เยอะใช่ป่ะก็สามารถถอดแมสเดินเล่นข้างนอกได้สบาย ดูแลตัวเองนะคะทุกคนคะ
อยากลองรสอื่นอะ แต่ว่าแม่ไม่ให้กินแล้ว
อย่ามา อย่ามาโกหกคนดู พี่ต่อไม่ช่วยหนูกินแล้วค่ะทุกคน
พีชค่ะ